สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะพบพ้อกันอีกแล้วจ้ากับหมอลำทำเกษตร มื้อนี้มาเบิ่งผู้เฒ่าเฮ็ดเวียกค่ะ บ่น่าเชื่อว่าผู้เฒ่าผู้ชายนั่นอายุเก้าสิบสี่ปี แต่ผู้เฒ่าผู้หญิงอายุแปดสิบสี่ปี เฮ็ดเวียกปะโทปะท้ายพี่น้องเอ้ยหัวสวนนวลปานเต็มทีบเต็มแดน เดี๋ยวเฮามาทำความรู้จักกับตากับยายเลยจ้านำมาเลย สวัสดีค่ะคุณยาย เห็นแต่หลังไวๆเสียหญ้าพร้อม
หาพ่อ
ป๊าดสมาแข็งแรงคักแท้
เสียบ่ได้อยู่เลยเศร้าดอก
โอ้ยพุ่นน่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย
เสียอยู่เบิดมือ
เออ คุณยายซื้อหยังจ้า
แม่ใหญ่สู้
คุณยายสู้นามสกุล
วงธนู
อยู่บ้านหยังค่ะ
อยู่บ้านน้องไห้
อยู่บ้านหนองไห้เนาะตำบลโน่นกลาง
อยู่บ้าน
อำเภอพิบูลมังสาหารนี่เนาะยายเนาะ
ตำบลโนนกลาง อยู่บ้านน้องไห้
ป๊าดยายอายุจักปีล่ะคะ
อายุแปดสิบสี่ปี
อันคุณตาเฮานั่นชื่อพ่อตาหยังเกาะ
พ่อใหญ่ธิดา
พ่อใหญ่สีดา
เออ
พ่อใหญ่เฮานั่นจักปีคะยาย
พ่อใหญ่เก้าสิบสี่ปี
เก้าสิบสี่ปี ผู้เฒ่านี่บ่คะเฮ็ดสวนนี่
ผู้เฒ่าเฮ็ดสวน
ป๊า
ม
ดสมาโพดีคักแท้
มีแต่ผู้เฒ่า
มีแต่ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่านี่ล่ะเฮ็ดเบิด
ผู้เฒ่านี่ล่ะเป็นผู้เฮ็ด
เออ เบิดมือ
โอ้ ปลูกหยังแหน่ค่ะยายในสวนนี่
ปลูกทุกอย่าง
ปลูกทุกอย่างป้าพาหนูไปเบิ่งแหน่ปะ
เออ มีทุกอย่าง
มีหยังแหน่คะพาหนูไปเบิ่งแหน่ปะ
ตัวนี้มีถั่วดิน
ใส่บักถั่วดินอยู่ใส่ยาย
นี่เด้ เอาถ่าย
เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยว นำก้นคุณยายก่อนคุณยายสิพาไปเบิ่งบักถั่วดิน ผู้เฒ่าแปดสิบสี่ปีย่างบ่กองจักเม็ดพี่น้องเบิ่งแหน่แบบย่างจัดๆเลย ย่างมั่งจัดๆเลย เก่งหลายเก่งหลาย
มีถั่วดิน เอาสิลงทายบอหรือสิ
อ๋อ นี่บ่คะบักถั่วดินนี่บ่ยาย
ถั่วดินนี่ถั่วดินนี่
เออ เดี๋ยวหนูสิเบิ่งนี่ล่ะนี่จ้านี่โอ้ยยอดบักอื้อ
ยอดบักอือพักบักอือบักอือพันธุ์อันนี้เฮานี่ล่ะ
บักอื้อพันธุ์ใดจ้ะยาย พันธุ์หยังนี่
นี่สีพันธุ์สีขาวพันธุ์สีสีลายนั่น
หน่วยได้หลายบ่คะ
หน่วยลาย
มันบ่ยาย
มัน มันเรื่องมันนี่แน่นอน
อืม
แน่นอนเลย
แม่นเบิดแม่นบ่คะนี่
แม่นเบิดไปหุ่นละ
อันกะหล่ำก็มีเนาะยายเนาะ
กะหล่ำก็มี
กะหล่ำก็มีข้าวโพดก็มีเนาะ
เออ ข้าวโพดก็มี
มีบักถั่วดินค่ะพี่น้อง
ถั่วดิน
มันสิออกช่วงเดือนใดค่ะยาย
มา ว่านบางเดือนเดือนสี่เด้อมันได้ละราวๆสองเดือนสามเดือนมันต้องออก
อ๋อเฮ็ดเองทุกขั้นตอนเลยบ่ยาย
เฮ็ดเองทุกขั้นตอนตากับยายนี่ล่ะ
ว่าคือทนเฮ็ดบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องพุ่นน่ะบักถั่วดินสุดลูกหูลูกตา
เฮ็ดอืม อืม คนละจุด
อู
ตากับยายนี่ล่ะ
้ย ตากับยายนี่ล่ะเป็นผู้เฮ็ด
ก็เป็นผู้เฮ็ด
อ๋อออกกำลังกายเนาะยายเนาะ
อยู่จังสีละ ออกกำลังกาย
อุ้ยเก่งหลายเก่งหลาย
สวย เที่ยงมากก็เมื่อนอนนอนลุกขึ้นก็มาอีก
อืม
มาจังสีละ
ป้าสันไปเบิ่งหม่องอื่นนำค่ะยายมีหยังแหน่มีบักพริกมี
มีบักพริก
มีหยังอีกนะคะ
นี่มันนี้
ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งบักพริกค่ะ
เออเออ บักพริกก็มีของของพักอันบักอื้อนั่นเก็บไปแล้วป้า
นี่ป้าบักพริกเนาะยายเนาะ
ป้าพริก
อืมโอ้ยสมาหน่วยดกเถอะพี่น้องพุ่นนะพันหยังจะยาย
พันก็ซื้อเข้ามา
โอ้พันนี่ซื้อเข้ามา
เออซื้อเข้ามา
พันหยังแม่บ่ฮู้ละจักแต่ว่าแม่ซื้อเข้ามา
อืมบ่ฮู้ไปซื้อเข้ามาสองถาด
อืม
นี่ล่ะนี่เป็นสองถาด
บัดนี้ยายขายไสจ้ะนี่
ยายก็ไปคู่มือ
เอาไปตลาดนัดนี่บ่
ไปเองไปเองไปตลาดนัดไปคู่มือ
อุ้ยวัยรุ่น
มือละสี่มือละห้ามือละสิบถุงแล้วแต่มือที่ไร
อื
เอาซ้ำแห้งเฮา
ม เอาจำแห้งเฮาผู้เฒ่าออกกำลังกาย
เออเอาซ้ำแห้งเฮาผู้เฒ่า
จังใดเฮากะยังหากินได้อยู่เนาะยายเนาะ
เออ ยังหากินอยู่
อืม
หาซ้ำนี่ละเฒ่าก็ซ้ำนี่ละเมื่อยมากก็ไปเศร้า
เมื่อยมากก็เศร้า
เออ
คันเศร้าเมื่อยก็ลุกมาเฮ็ดเนาะยายเนาะ
เศร้าเมื่อยก็ลุกมาเฮ็ด
เออ
แล้วบ่ได้อยู่ดอก
ตามแห้งผู้เฒ่าเนาะ
ตามแม่งผู้เฒ่า
อ่ามีหยังแหน่อีกยายบัดนี้
พุ่นปลา
แนมไปคือจังบักข้าวโพดแม่นบ่คะ
พุ่นปลาหน้าพุ่นปลาข้าวโพด
ไปย่างเบิ่งซั่นน่ะเดี๋ยวลองแห้งผู้เฒ่าเบิ่งจ้ะ
เออ เออนี่ละ
ไปนำไปเบิ่งปลาข้าวโพดปลาบักนาวเบิ่งบัดนี้ตัวนี้กกบักนาวเนาะยายเนาะ
มันเป็นปลาจังซี่ละ โอ้นาว
ตัวนี้ พันธุ์หยังยาย
พันธุ์ซื้อซื้อพันธุ์บ่ได้เด้อพันธุ์ซื้อเข้ามาก็เขาก็ให้
โอ้พันธุ์ก็ซื้อเข้ามาคือกัน
เออซื้อเข้ามาคือกันเขาก็ให้ดีดี
อืม มันออกหน่วยดกบ่ยาย
ออกอยู่ได้ออกดอกดอกนี่ที่นี่บ่ดอกนี่วัดหันโอ้ยจนเสียเบิดลง
บ่ ย่างนำจนสิบ่ทันผู้เฒ่าจั่งใดจั่งย่างหันคักแท้
นี่ละผู้เฒ่า
อุ้ยผู้เฒ่าออกกำลังกายดกอยู่เด้ค่ะพี่น้องหน่วยดกดกพู้นน่ะ
กำลังสิเออเป็นไม้นี่
อืม
ที่นี่ก็สิดกนี่จักหน่อยนี่ก็ดก
นี่หม้องนอนเว้นบ่คะยายนี่
ฮะ
หม้องนอนเว้นบ่นี่
มองนอนเว้น
โอ
มอง้เขาห่ม
เฮ็ดแบบมีความสุขขนาดค่ะพี่น้องแบบนอนเว้นหม้องเขาห่ม
เออเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็นอนเว้นก็เขาห่ม
อืม คันเฮ็ดเมื่อยก็นอนเว้นแม่นบ่คะยาย
เฮ็ดง่ายก็นอนเว้น
โอ้
ก็นี่แล้วนี่ก็ป้าหนึ่งนี่
นี่ก็ป่าหนึ่งค่ะพี่น้องป่าข้าวโพดค่ะ
อืม ป้าข้าวโพดป้าบักอื้อไปสั่นแล้ว
ปลูกโค้มกันไปเลยตัวใหญ่นี่
เออ
โอ้
อันละ
เฮ็ดแบบแบบวัยรุ่น
เออ
แปดสิบสี่กับเก้าสิบสี่เนาะยายเนาะ
แปดสิบสี่เก้าสิบสี่เฮ็ดบ่ได้เศร้าจักเม็ดเอาอยู่อย่างนี่ละ
อืม เออเข้าท่าค่ะพี่น้องย่างจนได้เอิ้นนำว่ายายท่าหนูแหน่
ฝากไปนั่นแม่นมังกร
พุ่น ไสใหญ่
แค่หัวนี่
อยู่หัวนั่นบ่ไปซั่นน่ะไปเบิ่งนำเบิ่งบักแก้วมังกรเบิ่งบาดนี้
เออ แค่หัวน่ะแม่นมังกร เออมังกรนี่ก็ดีเด้อ
ยายเฮ็ดมาแต่ใดบ่ค่ะ
จักหน่อยนี่ ยายก็เลยเก็บมังกรไปขาย
บ่
เออ นี่แล้ว เออ ฝากไปนี่ก็มังกร
ข้างหัวนี่เป็นมะแก้วมังกรแม่นบ่คะยาย
เออ ข้างหัวนี่เป็นมังกร
สังเกตเบิ่งพี่น้องเกิบบ่ใส่ค่ะ
เออบ่ใส่ดอก
เกิบบ่ใส่
เออ
อืม
นี่นี่นี่บางทีก็เป็นมังกรนี่ ก็เอาอยู่
ตัวนี้แก้วมังกรเนาะยายเนาะ
เออมังกรก็ดีกว่านั้น
โอ้ยายเฮ็ดนี่ได้ใส่สารเคมีอยู่บ่คะได้ฉีดยาฉีดหว่านบ่
บ่บ่ได้สีตัวนี้บ่ได้สี
อ๋อบ่ได้ฉีด
อืมดีอยู่แล้วตัวนี้ดีดีบ่ได้
โอ้บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาเลยเนาะ
บ่ได้ยากน้ำอันนี้ดอกตัวนี้เออ ตัวนี้ธรรมดา
งามงาม อ่าเข้าท่าเข้าท่า เข้าท่าอยู่จ้า นี่พี่น้องหมกม่วงค่ะ หมกม่วงหอยโอนโตนเอ็นเตนอยู่ หมกม่วงก็บ่อึดยายว่า บ่อึดแนวกินแนวอยากหลายคัก ย่างบ่ระวังแน่บ่ได้เด้พี่น้อง พุ่นก็น้องสาปลาทางนี้ก็ข่าปลาข่า ตัวนี้ปลาบักทั่วเนาะยายเนาะ
ตัวปี
บักทั่วปีบ่คะ
เป็นตัวปีได้ดิ เป็นตัวดอก
ย่างไวแห้งเด้พี่น้อง ผู้เฒ่าจั่งใดจั่งย่างจ้าวแท้เกิบบ่มีการใส่ ยายเลาบอกว่ามันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งค่ะ มันจั่งแข็งแรงว่าซั่นสุขภาพจั่งแข็งแรง เบิ่งตั้งแต่ข้างบักถั่วยายเลาก็เอาแบบบ้านๆแบบธรรมดาสามัญเลย งาไม้งามี่งาม่วงงามะขามเลาเอามาใส่ พุ่นน่ะ นี่ค่ะบักถั่วปีพี่น้องบักถั่วปีแบบ
ตัวปี
แบบหน่วยเขียวค่ะ แบบนี้ตำแซ่บยาย
มันแซ่บ
อืม แบบนี้ตำแซ่บจ้ะ สวนยายมีฮอดอินทผลัมค่ะพี่น้องกำลังออกดอก เต็มเป็นปุ่มเป็นงอนอยู่ อุ้ย ผู้เฒ่าปลูกสวน กำลังเริ่มดอกบานแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตาขุดฝุ่นเนาะยายเนาะ พ่อตาเราขุดฝุ่นอยู่หั่นนั่นย่างกายมาเห็นพ่อตาเราขุดฝุ่น ออกกำลังกายแบบ แบบมั่งจัดๆเลย พุ่นเบิ่งของปลูกของฝังยาย ไปเบิ่งพ่อตาขุดฝุ่นจ้ะ รุ่นนี้ใส่เกิบบูทบ่ได้ใจสิขาดว่าซั่น <laughs> โอ้ยเป็นตาเงิดหลายพี่น้อง
นี่ละ
ผู้เฒ่าเก้าสิบสี่บ่ตา
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่ปีเบิ่งแหน่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อัน ที่แรกมันเก้าสิบสาม
เกิดพ.ศ.ไหนตา
พศเจ็ดสาม
พ.ศ.เจ็ดสาม
อืม
บุ้ยขนขี้งัวออกพี่น้องเอ
นี่ละขนขี้งัวออก
้ย เฮ็ดเวียก ผู้บ่าวสิบเก้ายังอาย ผู้บ่าวเก้าสิบสี่ สี่สิบเก้าเฮ็ดได้ซ้ำตาเฮาบ่บาดนี่
<laughs> ขี่ก็ขี่จักรยานขี่ไปไสก็ว่าคือเก่งแท้พ่อใหญ่เหรอวะ
อืม ขี่จักรยานเบิ่งแหน่ ขวดขี้งัวขี้ควายบ่เซาพอเม็ดเลยแหม
อืมมัน
อู้ย เก่งเก่งเก่ง
คันขี่มอไซค์ก็แต่ที่ก็ขี่ดอกแต่ขี่
อืม
ทุกมื้อนี้มันเล็กน้อยว่าคันเจ็บมันเจ็บหลายถึงตายแล้วว่า
อืม
ขี่
โอ้ย เก่งเก่งเก่ง ออนซอนผู้เฒ่าสองผู้เฒ่าค่ะพี่น้อง ออนซอนหลาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตาก็เก้าสิบสี่เออยายก็แปดสิบสี่อ้าว
ก็พอเฮ็ดอยู่เด้กินก็ กินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับดีอยู่
อันผู้หนุ่มผู้น้อยเบิ่งแล้วก็เอาคุณยายกับคุณตาเป็น เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่าง
เออ
อ่ะ ก็ขอบคุณคุณยายที่พาเราเบิ่งเลาะเยี่ยมสวน
เฮ็ดสวนอ่า
คุณตาก็ ก็ขุด
อืม
ขุดขี้ฝุ่นฮอดแต่แล้วว่าซั้น
ขี้ฝุ่นห้องตาแดวนี่
นี่ขุดขี้ฝุ่นค่ะพี่น้อง ผลงานของคุณตา
บ่แม่นน้อยเด้นี่ฝุ่น
โอ้ย บ่ว่าแล้ว
จนเมื่อยออกหยอกขึ้นได้นี่
ว้าย บ่ว่าแล้วเนาะยายเนาะ ค่ะ ขอบคุณยายหลายๆค่ะ หากพี่น้องอยากมายาม อยากมาซื้อผักปลอดสารก็มาได้ยายอยู่บ้านหยังคะ
ก็มาได้เออ
บ้าน
บันบันน้องให้
ตำบล
ตัวรุ่นกลาง
โนนกลาง อำเภอพิบูลมังสาหารเนาะ
อำเภอพิบูลมังสาหาร
ค่ะ คลองสายเส้นนี้ล่ะ ขี่รถลงมาเรื่อยๆก็สิเห็นรถดอกเนาะยายเนาะ
ข้องเอ็นสามบ่เฮา
อัน ความคลอง เอ็น สามบ่ยาย อ้าว
เห็นหนอมาเห็นสวนเห็น
สาม อืม
เห็นสวนอยู่ดอกเนาะตาเนาะ
ของหลานอย่าง
มานี่ นี่ก็มีของโหลดนี่
จ้า
จ้าอยู่กับของโหลด
อ่า ขอบคุณหลายๆค่ะ คุณยายที่ให้เยี่ยมชมแปลงสวยๆ อ่า เบิ่งแล้วลูกหลานก็เบิ่งเอาเป็นตัวอย่างเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งเป็นตัวอย่าง
อ่าเบิ่งเอาเป็นตัวอย่างว่าขนาดอายุส่ำนี้แล้ว
กับอันนี้ไปมากก็ว่ากูสิเฮ็ดคือยายมันก่อนหน้าก็เทื่อมันมีใจ
จ้า
เกษตรนะตัวไหนมันมันต้องมาฝากก่อนมันจังมันจังให้กันมาอยู่นะ
อ่า
จ้า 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 ขอบคุณหลายๆจ้าคุณตา ค่ะ คลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ